วันนี้ฟิลเตอร์ใส่แว่นซะหน่อย <laughs> นะจะได้ดูภูมิฐานดูมีความรู้บ้าง มีคนถามมานะครับว่า อาจารย์ทำอาชีพหมอดูเนี่ยไม่ผิดคำสอนพุทธเจ้าหรอ นะโอเค เคยพูดแล้วเดี๋ยวก็พูดอีกก็ได้ไม่เป็นไรนะครับมาดูกัน ทำสำหรับฆราวาสนะครับทำสำหรับผู้ครองเรือนมีศีลห้า ถูกไหม หมอดูผิดศีลห้าไหมครับ ไม่ผิด นะถูกไหมหมอดูไม่ผิดศีลห้าหมอดูผิดศีลแปดไหมครับ ก็ไม่ผิด นะหมอดูไม่ได้ผิดศีลแปด นะถ้าดูตามตรงวิชาชีพไปนะไม่ได้มีธุรกิจไม่ได้มุ่งจะไปโกงเงินเขาอะไรประมาณนั้นน่ะไม่ผิดนะครับ นะ ถามว่าอะไรที่ผิดที่พุทธเจ้าห้ามประกอบอาชีพมี5อย่างถูกไหมค้ามนุษย์ค้าอาวุธค้าสัตว์ไปฆ่าค้าของมึนเมา แล้วก็ค้ายาพิษ5อย่างเนี้ยพุทธเจ้าทรงห้ามนะครับไม่มีห้ามหมอดู โอเคก็เห็นว่ายังไม่เห็นว่าตัวไหนจะผิด นะครับ ต่อมาคือ ที่ชอบมายกกันน่ะ พุทธเจ้าท่านกล่าวว่าภิกษุทั้งหลายพึงอย่าทำดิรัจฉานติรัจฉานวิชา ติรัจฉานวิชาหมายถึงวิชาที่มันขวางทางธรรม นะครับวิชานี้มันขวางทางธรรม ขีดเส้นใต้คำว่าภิกษุ ฉันเป็นภิกษุเหรอ ก็ไม่ใช่ฉันเป็นฆราวาส เพราะฉะนั้น ข้อนี้ไม่ได้ห้ามเราไม่ได้ห้ามฆราวาสเพราะฉะนั้นฉันไม่เกี่ยวข้อง ที่ยกมาเนี่ย ศีลห้าศีลแปด มิจฉาอาชีวะ5อย่าง รวมถึง ติรัจฉานวิชา อันนี้ก็ของพระไม่เกี่ยวสี่ธรรมหมวดเนี้ย ไม่มีข้อไหนเกี่ยวกับฉันเลยที่ห้ามฉันทำหมอดู นะครับ จะถามว่าดีไหมก็ ถ้าสอนให้คนงมงายวันๆนั่งแต่ดูดวง นั่งแต่สวดอ้อนวอนไม่ลงมือทำไม่อะไรเลยไอ้ตัวนี้ต่างหาก ที่ควรติเตียนนะครับ นะวันๆหนึ่งนั่งแต่เปิดไพ่วันนี้มีอะไรสัปดาห์นี้มีอะไรไอ้ตัวนี้ฉันไม่พาทำ เพราะถือว่างมงาย นะครับเราเชื่อในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของมนุษย์ เราต้องทำตัวเองให้ดีที่สุดก่อนพยายามที่สุดก่อนแล้วขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยท่านช่วยได้ไม่เกิน 30% นั่นแหละแค่นั้นที่ท่านจะช่วย ไม่ใช่ว่าท่านจะดลบันดาลอะไรให้ได้ทุกอย่าง อันนี้ไม่ใช่ถือว่าผิดหลักกฎแห่งกรรม นะชัดเจน นะครับ แต่ส่วนมากที่คนจะลืม กันไปว่ามันเป็นการประพฤติชั่วคือ อะไรครับ พูดหยาบคาย นะพูดเพ้อเจ้อ นินทาส่อเสียดคนอื่น อีตัวนี้ต่างหากที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเป็นวจีทุจริต นะทำบ่อยๆบางทีก็อ้างบอกว่าไม่เป็นไรคุยกันกับเพื่อน คุยกับคนรู้จักคุยกันกับสนิทแต่ไม่ได้หรอกครับเพราะคุยไปคุยมาเป็นยังไงมันเกิดความเคยชิน หรือเรียกว่าสันดานนะมันจะติดตัวไปแล้วสุดท้ายก็อ้างแต่ความเคยชินนั่นแหละอ้างแต่ความเคยชินนี่แหละ นะเขาเรียกว่าอะไรครับวจีทุจริตคือ การประพฤติชั่วทางวาจาไอ้ตัวนี้ต่างหาก ชั่วของจริง นะฝากไปด้วยนะครับ